สวัสดีครับ พบกับเพจช่างบาสขายอะไหล่ Sonic มือ 2 และเพจ Sonic 125จัดสภาพใหม่แต่งสวยแห่งประเทศไทยนะครับ รีวิว Sonic แดงสตาร์ทมือนะครับ อันนี้ original นะครับเหมือนเดิมนะครับ ทรงเดิมโรงงานนะครับ ระบบเดิมโรงงานนะครับ ก็ ลูกเดิมไซส์100นะครับคาบูเดิมระบบอะไรคือ ทุกๆระบบ standard หมดนะครับนี่นะครับ สีแดงตรงเล่มนะครับ ประมาณนี้นะครับรถเก็บสภาพใหม่ๆนะครับ อะไรก็ อันนี้ขึ้นใหม่นะครับ จัดสภาพใหม่อะไรก็เบิกเยอะนะครับ แต่เป็นอะไรเดิมนะครับ อาจจะดูแบบ เผินๆอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับอ่ะนะครับ ชุดสีนะครับ ก็เบิกให้ใหม่นะครับ เบิกให้ใหม่แล้วก็มีบิวให้บ้างนะครับ พวกอกไก่อะไรเนี่ยเบิกใหม่นะครับ หน้ากากหน้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าโคมไฟหน้าไฟลงไฟเลี้ยวอะไรทั้งสี่หลอด เบิกหลอดใหม่ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟใหม่นะครับ แล้วก็พวกรีเลย์สตาร์ทรีเลย์ไฟเลี้ยวอะไรใหม่ทั้งระบบนะครับ บอกก็เบิกให้ใหม่ นะครับ ก็เก็บสภาพให้แล้วก็เบิกให้นะครับ นี้ก็ประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์ตรงรุ่นนะครับ นะครับ สวยๆครับ ระบบหล่อเย็นก็เปลี่ยนถ่ายไล่ระบบให้ใหม่นะครับ พัดลมระบายความร้อนอะไรติดครบหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดิมโรงงานเรานะครับ ประกับก็เบิกให้ใหม่นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะกระจกเบิกใหม่มือคลัตช์ สายคลัตช์ มานี้นะครับ เบรกหน้าชุดเบรกหลังก็เบิกใหม่ทั้งระบบ เลื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดู ใต้เบาะนิดนึง ใต้เบาะก็กุญแจเป็นกุญแจมากับรถนะครับ สภาพโอเค ถังทำสีให้นะครับ แบตเบิกให้ใหม่ละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเลย ระบบไฟติดครบอยู่แล้วครับ ไมค์ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะกระปุกไมค์เสื่อมสภาพ สึกร้อนนะครับ สายไมค์อะไรเบิกให้ใหม่แล้วแต่ดังนะครับ ฟังเสียงเลย สตาร์ทง่ายนะครับ นิ่มๆนะครับ อัตราเร่งดีครับคาบูก็เบิกให้ใหม่ลืมบอกไป เบรกหน้าปั๊มบนก็เบิกให้ใหม่ โอ้เบิกใหม่เยอะอยู่ จำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ารถมันทำไปเรื่อยๆนะครับ คลัตช์อะไรก็เบิกให้ใหม่ชุดคลัตช์อะไรทำให้ใหม่นะครับลืมบอกไป นี่ครับเงียบๆนิ่มๆนะครับ ท่ออาจจะ รอบจะลงซ้ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่ออาจารย์ด้านนะครับ ท่อเป็นท่อไปเป็นคอเลสนะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับ แต่อัตราเร่งดีครับไม่ต้องห่วงไล่ให้ละไล่น้ำมันให้ อัตราการสิ้นเปลืองไล่ให้แบบบางๆนะครับ เน้นขับไปเรื่อยๆนะครับไหลๆ เครื่องเงียบแน่นอนไม่ต้องห่วงระบบเดิมโรงงาน โซ่สเตอร์เลสก็พระอาทิตย์นะครับ บางโซ่ก็เบิกใหม่ ขาตั้งข้างสปริง รถตัวนี้ก็เบิกใหม่ ประมาณนี้นะครับ รอเลี่ยมๆสวยๆใสๆ ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับ แต่ดังนะครับไฟสูงจะเป็น LED นะครับ ไฟท้ายติดนะครับไฟเบรกติด เหยียบเบรก นี่นะครับ รถสวยๆครับบอกไว้เลย นี่นะครับ พอดี ในร้านมันเสียงดังนะครับเขากำลังก่อสร้างนะครับ เขาทำงานนะครับเสียงเลยดังก็เลยออกมารีวิวข้างนอกนะครับ ภาพจะคมชัดใสเขียว ก็ได้ยินเสียงแบบชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเท้าสตาร์ทเท้าก็สตาร์ทง่ายนะเพราะว่าเราทำกลไกอะไรให้หมดแล้ว ทีเดียวนะครับง่ายๆนะครับผู้หญิงก็ขับได้ โอเค ฝากติดตามไปด้วยนะครับ